กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ นะคะเพื่อนๆถ้วยชามยังไม่ได้ล้างด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะมาใส่ซักผ้าด้วย จะซื้อน้ำด้วยเนาะ ซื้อน้ำขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ หรือว่ายังเช้าเกินไป <laughs> รอสายๆหน่อยนะ เพราะว่า <coughs> พี่เล็กก็ เพราะว่าต้องดูอยู่ร้านเฝ้าร้านเนาะ ทานข้าวกันดีกว่า เวลานี้ก็ต้องทานข้าวเนาะ ร้านไม่เปิด ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย นะคะเพื่อนๆถ้วยชามยังไม่ได้ล้างด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนั่น ก็เลย อ้าวเขายังปิดร้านอยู่เหรอ เป็นไรเนี่ย แม่ค้าไม่ขายของซะแล้วเหรอ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ น้ำมาไว้กินไว้ใช้ ก็ร้านก็ไม่เปิดอีก <laughs> ร้านก็เลยยังไม่เปิดอีกค่ะ ไม่เป็นไร เพื่อนๆอุ้ยเต็มไปหมดนะคะโต๊ะ โต๊ะทานข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะเช้ามายังไม่ได้เคลียร์ร้านไม่เปิด ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย เนาะ พี่เล็กก็จะมาซื้อน้ำนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้อากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆว่าจะรีบไปเอาไว้นี้ด้วยนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ เพราะว่าปั่นผ้าไว้หมดน้ำยาปรับผ้านุ่มหมด จะเอาแล้วค่ะยังไม่ได้เคลียร์ สำรับกับข้าว นะ อันนี้ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วเนาะ ว่าจะหาข้าวทานนะว่าจะหาข้าวทานค่ะ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ น้ำมาไว้กินไว้ใช้ ก็ร้านก็ไม่เปิดอีก <laughs> ร้านก็เลยยังไม่เปิดอีกค่ะ ไม่เป็นไร นะคะเพื่อนๆ ถ้วยชามยังไม่ได้ล้างด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิป เพราะว่าต้องดูอยู่ร้านเฝ้าร้านเนาะ ทานข้าวกันดีกว่า เวลานี้ก็ต้องทานข้าวเนาะ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ เดิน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  ไปซื้อน้ำนะคะเพื่อน นะ อันนี้ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วเนาะ ว่าจะหาข้าวทานนะว่าจะหาข้าวทานค่ะ หรือว่ายังเช้าเกินไป <laughs> รอสายๆหน่อยนะ เพราะว่า <coughs> พี่เล็กก็ ร้านไม่เปิด ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย หรือว่ายังเช้าเกินไป <laughs> รอสายๆหน่อยนะ เพราะว่า <coughs> พี่เล็กก็ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ มาใส่ซักผ้าด้วย จะซื้อน้ำด้วยเนาะ ซื้อน้ำค่ะยังไม่ได้เคลียร์ สำรับกับข้าว กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้องดูอยู่ร้านเฝ้าร้านเนาะ ทานข้าวกันดีกว่า เวลานี้ก็ต้องทานข้าวเนาะ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ เตรียมตัวออกเดินทาง เมื่อคืนจะซื้อตั้งแต่เมื่อคืนนะคะร้านก็ปิด เดิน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  ไปซื้อน้ำนะคะเพื่อน นะคะเพื่อนๆถ้วยชามยังไม่ได้ล้างด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปน้ำมาไว้กินไว้ใช้ ก็ร้านก็ไม่เปิดอีก <laughs> ร้านก็เลยยังไม่เปิดอีกค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะเดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ ก็เลย อ้าวเขายังปิดร้านอยู่เหรอ เป็นไรเนี่ย แม่ค้าไม่ขายของซะแล้วเหรอ กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ เดิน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  ไปซื้อน้ำนะคะเพื่อน เช้านี้ เตรียมตัวออกเดินทาง เมื่อคืนจะซื้อตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ร้านก็ปิด เพราะว่าต้องอยู่อยู่ร้านเฝ้าร้านเนาะ ทานข้าวกันดีกว่า เวลานี้ก็ต้องทานข้าวเนาะ ร้านไม่เปิด ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย มาใส่ซักผ้าด้วย จะซื้อน้ำด้วยเนาะ ซื้อน้ำ ร้านยังไม่เปิดค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน อุ้ยเต็มไปหมดนะคะโต๊ะ โต๊ะทานข้าวเต็มไปหมดเลยนะคะเช้ามายังไม่ได้เคลียร์น้ำมาไว้กินไว้ใช้ ก็ร้านก็ไม่เปิดอีก <laughs> ร้านก็เลยยังไม่เปิดอีกค่ะ ไม่เป็นไรนั่น ก็เลย อ้าวเขายังปิดร้านอยู่เหรอ เป็นไรเนี่ย แม่ค้าไม่ขายของซะแล้วเหรอเนาะ พี่เล็กก็จะมาซื้อน้ำนะคะอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า วันนี้อากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆร้านไม่เปิด ต้องออกไปซื้อข้างนอกแล้วมั้งเนี่ย นะ อันนี้ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วเนาะ ว่าจะหาข้าวทานนะว่าจะหาข้าวทานค่ะ เดิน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  ไปซื้อน้ำนะคะเพื่อน หรือว่ายังเช้าเกินไป <laughs> รอสายๆหน่อยนะ เพราะว่า <coughs> พี่เล็กก็ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะ กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ นั่น ก็เลย อ้าวเขายังปิดร้านอยู่เหรอ เป็นไรเนี่ย แม่ค้าไม่ขายของซะแล้วเหรอ เดิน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  ไปซื้อน้ำนะคะเพื่อน กลับแล้วกลับอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ เนาะ พี่เล็กก็จะมาซื้อน้ำนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า วันนี้อากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆ ยังไม่เปิดเราก็ยังไม่ซื้อ